สำหรับใครนะครับผมที่กำลังมองหาร้านเติม UC เกม PUBG Mobile นะครับทีมแนะนำเป็นร้าน Top Up Gamer เลยนะครับผมเพราะว่าถูกกว่าการเติมเองในเกม 10-15% นะครับเติมรวดเร็วใช้เวลาเพียงแค่ 5-10 นาทีนะครับปลอดภัย 100% เพราะทางร้านใช้บัตรเลเซอร์แท้นะครับทางร้านยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับผมเช่น Free Fire ROV แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับหากสนใจนะครับแอดไลน์มาได้ที่ ID @topupgamer นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะหาไม่เจอนะรีบๆไปเติมกันนะทุกคน
สตรีมทุกวันที่เพจ OR96 ลิงก์ช่องจะแปะไว้ใต้ description ของคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมสำหรับใครที่หาไม่เจอให้เข้า Facebook แล้วกดไปตรงช่องค้นหา พิมพ์คำว่า OR96 เว้นวรรคทุกตัวอักษรนะครับ แล้วก็จะเจอช่องสตรีม อย่าลืมกดไลค์กดเห็นโพสต์ก่อนของเพจสตรีมด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
โอ้โหไม่ชอบแบบมันวาร์ปตกข้างล่างเลย
เนี่ยมีฝั่งนี้ตัวหนึ่ง
Watch out!
อือฮึ
แต่น็อกแล้ว
บนหัวเราตัวนึงเฟิร์น หมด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 แล้วหมดแล้ว
เจ็บเจ็บ
เฟิร์นอายุเท่าไหร่นะ
เออไอเอาเอ้ยเพื่อนยิงอะไร อายุ23ปีนี้
เฮ้ย <coughs> เท่ากันเดะเลย เหมือนมันอยู่ข้างบนไงเนี่ย ฉีกออกบ้านโคเลย
แป๊บหนึ่งนะเฟิร์นหายาก่อน
ฉีกออกบ้านโคเลย คิมไม่มีเกาะเลยวะ
โอ้ยหัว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 
บนหัวมา
Marked a location.
ใช่ใช่ใช่
Marked a location.
น็อกเฟิร์นน็อก
ไม่มีหัวไม่มีเกาะไม่มีอะไรเลย
Marked a location.
เหมือนกัน
เพื่อนมา
คิมดึงทันไหมเนี่ย แป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึง <coughs> เกาะคิมก็ไม่มีวะ เขาปาเน็ตมาเหรอไฟ
เขาปาไฟมา เหมือนน่าจะอันนี้อยู่
อ้าวพี่ชัยทิ้งกันเฉยเลย
เอ้ยนอนอยู่ อุ้ยเจ็บว่ะ
น็อกน็อก
Watch out!
เนี่ยคิมมานอนอยู่ตรงนี้คิมคิม
Watch out!
น็อกแล้วน็อกแล้ว
อ้าวเหรอ
หมดหมดหมด โหไม่มีเกาะนี่คือยับจัดเลยอะทุกคน <coughs> เหลืออีก5 คิวครบ10
มีM4ตรงนี้
ได้แล้วฮะ
ได้คูณหกยัง
ยัง
นี่มา
มียาน้ำแบ่งเปล่า
ไม่มีอย่าเพิ่งกินไปป่องเดียวเมื่อกี้
มี first aid ไหมแบ่งให้ เอาเนี่ย
มี bandage 7อัน ถ้วน
อ่ะปะเขาบอกกันอยู่เราก็ต้องแบบ
คิมไปไหนเนี่ย
<laughs> ตามไม่ทัน
ไม่จะทิ้งคูณหกให้
โอ้ยข้างหน้ามา เจ็บมากเจ็บมากช่วยด้วย อะไรวะคือปาเน็ตไม่โดนเหรอเมื่อกี้
ใช่คิมไปอีกอันนึง
คิมปาช่องระหว่างกลางนะแล้วคิมยิงมันเจ็บมาก
แล้ว
<coughs> เดี๋ยวดันในบ้านบวกแล้วก็อยู่บ้านบวกยาวๆเลยก็ได้ เฮ้ยปืนสองคิมไม่มีวะ ไป พร้อม
Marked a location.
มันอ้อมไปโน่นแล้วเหรอ อ๋อ อยู่ตรงระเบียง ไม่ระเบียงดิข้างหน้าเลย <coughs> หมดหมด
เชี่ยเคมีมา
ก็บอกแล้ว ว่าของจริงมันต่อจากนี้นี่เป็นไง
วู้
ขิงจัด ขิงข่าตะไคร้ไปดิ ไม่ได้ยินเสียงคนมาเหรอ ดักอยู่ข้างหน้าเห็นปะ
ได้ยิน
มันดักอยู่ตรงไอ้เนี่ย อ้าว
เพื่อนยิงแล้ว
บัตร เราขึ้นบนเขาอะ
นี่คิมคูณหก
ไม่เล่นเหรอ
ไม่มีคูณสามแล้วไง
กล่องเยอะดิบอทเก็บของสบายเลย M4 สองกระบอกไปเลย
มันปกติไหมเวลาเล่นเก็บเสียงแล้วมันจะดีดขึ้นฟ้าอะ หรือไม่เกี่ยว
มันก็ไม่เกี่ยวนะ มันก็อยู่ที่คนคม
<laughs> นี่เล่น เก็บเสียงทีไรดีดขึ้นฟ้าตลอดเลย King of Paradise
ไม่ถึง10ด้วย
ไปไปไปปล่อยโกโกโก
อุ้ยตกใจ ผมไปนู่นแล้ว
หึ
เขาข้ามไปนู่นแล้วอะ
Marked a location.
มันวิ่งมาแล้วเห็นเปล่า น็อกน็อก
เดี๋ยวเฟิร์นซ้ำให้
I am 69แต่ I am อะ96นะฮะ69เราจะสู้96
นู่นนู่นวิ่งมาข้างบนอีก
รอรอรอ อ๋อเห็นแล้ว โอ้ย
มีตัวใกล้อยู่ไหนอะ
อยู่หลังหินหน้าสุดเลย
เนี่ยนะใช่ปะ
เออหินนั่นแหละ
Watch out!
เอาไฟไปกิน เจ็บมาก
ยิงมันไม่โดนอ่ะ
อุ๊ย อุ๊ยเจ็บ
ยิงเขาไม่โดนน่ะ
ไป ไม่โดนแล้ว
ดวงคู่ปะ
หินหินนี้หินนี้
Watch out!
น็อกม็อกเหลือตัวเดียว
โอเคหนึ่งดารานะ
ดันได้เฟิร์นดันได้
ซ้ำซ้ำซ้ำ
3-2เลยใช่ไหม
ใช่ อยู่ไหนคิม
ไหนวะไอตัวไม่รู้ว่าคิมยิงมั่วอยู่ กลัวมันงูไง อีกตัวหนึ่งอ่ะ
ไอ้เหี้ยตกใจกล้อง
มันจะไอเนี่ย มันจะชื่ออะไรวะ ธงอินโดอะ แล้วเพื่อนเราอะ
รู้ได้ไง
จริงจริงมันได้ยินเสียงก่อนหน้านี้ไงธงอินโดยิงอ่ะ
อ๋อ
เล่นตรงนั้นไม่ได้นะแต่ถ้าขวามาโดนนะ
เออ รอแป๊บ กำลังแล่นไป
เอ้าคนอีสานเหรอ
เอ้าเทภูมิมันก็อยู่อีสานไหม
<coughs> ฮะ
แต่ว่าไม่เป็นคนอีสานแหละแต่ว่าที่บ้านพูดกลาง
อ๋อ ไม่มีคนกินยาใกล้
บักบักมันบัก
ๆไม่มันอาจจะมีจริง
คิม
นี่ไง บอกแล้ว
อ้าว ตายไหม
ตายดิ
สามแยกไหม
อะไร เอ้ยมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น
Watch out!
มันจะวิ่งไปบ้านแล้ว
นู่นนะ
อุ้ยสองคนเลยเต็มที่เลย
เห็นไหม
ตัวซ้ายเจ็บมากเฟิร์นยิงยิงยิงเสื้อเหลืองอ่ะ ยิงให้หน่อย
อืม ไม่อันอยู่ในหินหน้าคิมหินหน้าเลย
เออ
โดนไฟเผาไปซะ
ไม่น็อกว่ะตัวขวา
มีตัวไกลมาอีกนะ
อืมอืม อุ้ย
อุ้ย
เราจะโดดขึ้นทำไม
อ้าวฝั่งนี้ก็มีเหรอ เอ้า เขาขอโทษ
เฟิร์นมานี่มานี่ อยู่นั่นก็ได้
ไอ้นี่มาเล็งหัวเลยไปเฮ้ย ไม่รู้เหรอว่าข้าหมวกขาว อ้าว
เออ ตัวหลังเข้าวะ มันจะไปดึงเพื่อน
เอ้ย ไม่มีระเบิดอ่ะ
น็อกเฟิร์นเหลืออีกตัวนึงตัวใส่เสื้อดำ
ไม่ใช่เสื้อเหลืองเหรอ
เสื้อเหลืองน็อก
นี่ไงเหลือตรงนี้ในที่ชุบอะชุบยัง
หมดแล้ว มาถอยถอยถอย หลังเข้าเหลือ2ตัว หลังเข้าจริงด้วย มันคนละตี้กันมันคนละตี้กัน สวยเหลือตัวเดียว ปิดจ็อบดิ ปิดจ็อบโชว์หน่อยแบบ กระโดดกระทะฟาดหัวเงี้ยเราเล่นเราเล่น
ใจเย็น คิมใจเย็น
อยู่หน้าปิดจ็อบหน่อยเห็นหน้าเห็นหน้าเห็นหน้าไปเลย ปิดจ็อบปิดจ็อบมัน หินนี้แหละหินนี้แหละโดดข้ามไปเจอเลย เออกอซ่าปิดด้วยว่ะ สวัสดีครับคุณ
โดนหัวไปเป้งหนึ่งตายเลย
ปิยะพงศ์สวัสดีครับเอาเรื่อง